เราว่าการที่ได้ลงทุนลงแรงได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เรามองชีวิตในส่วนนั้นๆต่างออกไปมองด้วยสายตา ที่เห็นคุณค่าเห็นความหมายของมันมากขึ้นเลยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ย หญ้ารกมากเพราะว่าฝนตกแทบทุกวันแล้วก็เมื่อแดดออกหญ้ามันก็แบบพุ่งทะยาน ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะจ้างคนมาดูแลใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เอ๊ะเราก็อยากทำเองแล้วก็จะได้ประหยัดตังค์ด้วยก็เลย มาดูแลเองคุณนัทก็ต้องตัดหญ้าแล้วก็เราก็มาดูแลหญ้าในส่วนที่เครื่องตัดหญ้าเข้าถึงยากเนี่ย มันทำให้เราเห็นรายละเอียดเล็กๆในบ้านของเราเอง ที่เราเดินผ่านมันทุกวันเห็นมันทุกวันแต่ว่าไม่ได้เข้าไปใส่ใจไม่ได้เข้าไปดูแลมัน ได้ออกมาเก็บดอกไม้ที่มันเกิดขึ้นที่หน้าบ้านเอาไปปักแจกันเอาไปไหว้พระก็ได้ประโยชน์จากเขาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เราต้องตัดหญ้าเพราะว่าเรากำลังจะทำแปลงปลูกผักค่ะเพื่อจะใช้ในร้านอาหารของเราแล้วก็เอาไว้ทานเองด้วย ต้องบอกว่าที่เราทำอาหารขายเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเริ่มปลูกผักเองเพราะว่าผักที่หาซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีราคาสูงเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าราคาน้ำมันก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นไอ้ที่เราขายได้เยอะๆนี่ก็ไม่ใช่ว่าได้กำไรเยอะเราก็เลยต้องมาดูที่ต้นทุนกันจริงๆว่ามันไปเยอะกับอะไรก็คือมันไปเยอะกับผักกับค่าน้ำมันนะคะเราก็เลยเปลี่ยนใจว่าแทนที่จะซื้อตลาดเราปรับมาปลูกเองแต่มันก็คงจะไม่ได้ในวันนี้พรุ่งนี้เลยเนาะแต่มันระยะยาวอะค่ะมันก็น่าจะดีเดี๋ยวรอบนดินมันเริ่มเซ็ตตัวเริ่มชุ่มน้ำแล้วเราจะมาขุดกันค่ะ ไอ้เราก็นึกว่าลูกรักเราเราเดินไปตรงไหนลูกมันก็จะเดินตามไปนั่งออซออยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ลุกขึ้นก็ยังเดินตามมาก็เลยเข้าใจแล้วค่ะว่ามันมาหลบแดด นี่ไอ้คนนี้ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าพวกเราเองก็เคยปลูกผักทานเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ช่วงหลังเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะมาดูแลเขาได้เนาะ แต่ตอนนี้เนื่องจากเราตัดสินใจที่จะมาทำแบบนี้แล้ว แล้วก็ภาระหน้าที่เราก็จัดการเวลาได้มากขึ้นแล้ว เราก็เลยได้กลับมาปลูกผักทานเอง ซึ่งทุกคนที่ปลูกผักทานเองอะ เราเชื่อว่าจะต้องรู้สึกคล้ายๆกันคือ เฮ้ย ทำไมผักที่เราปลูกมันอร่อยจังเลยวะ <laughs> มันรู้สึกถึงความภาคภูมิใจเหมือนเป็นลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ ที่จริงเราก็รู้สึกอย่างนี้ทุกครั้งที่จะได้ดูแลเขาอะค่ะ ยิ่งตอนเนี้ยเราต้องเอามาใช้ในร้านอาหารด้วย มันก็เลยจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่าของที่จะออกจากเราไปสู่ผู้อื่นเนี่ย เราอยากให้มันดีที่สุด แล้วก็ทุกคนที่ได้ทานจะต้องได้รับรู้อะค่ะ ถึงความรักที่เรามีให้กับสิ่งที่เราทำ ตอนนี้ขอหลบมานั่ง พักหลบแดดแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนถ่ายอยู่กล้องมันขึ้น overheat มือถือค่ะ มันขึ้น overheat เพราะว่าตั้งตากแดดนาน มันก็ดับไปเองเลย ก็ต้องให้น้องเขาพักนิดนึง อย่าว่าแต่กล้องเลยค่ะ คนตอนนี้ก็ overheat แล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้คือเหมือนแดดมันแรงมาก เดี๋ยวรอพระอาทิตย์เคลื่อนอีกสักหน่อยนะคะ ตอนนี้มันไม่น่าจะไหวทั้งคนทั้งกล้องแล้วค่ะ <laughs> ดูเหงื่อสิคะ แต่ต้องบอกนะว่าทุกครั้งที่เราได้ใช้เวลาอยู่บ้าน บางทีอยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านกับตัวเอง ได้ดูแลบ้าน ได้อ่านหนังสือ ได้คิดงาน ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้นั่งสมาธิ บางทีเราไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้ค่ะ เราสื่อสารผ่านพลังจิต <laughs> หรือว่าบางทีไม่ต้องคุยกับคนก็ได้ค่ะ เราไปคุยกับน้องหมาน้องแมว หรือว่าคุยกับต้นไม้ คือมันดูเพี้ยนๆนะ แต่ว่าที่เราได้ใช้เวลากับธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ได้ใช้เวลาอยู่กับความเงียบ มันโคตรจะเป็นเวลาที่มีความหมายและมีความสุขต่อชีวิตเรามากๆเลย เพราะช่วงเวลานอกจากนี้เราต้องออกไปทำงานไปเจอคนเยอะแยะมากมาย แล้วมันดีไหม มันดีค่ะ แต่ว่าเราใช้พลังส่วนนั้นไปเยอะ แล้วเราจะต้องหาทางเติมให้ตัวเอง ซึ่งการได้ไปเที่ยว ได้ไปอยู่กับธรรมชาติมันช่วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ที่เราไม่สามารถจะไปได้อย่างเงี้ยค่ะ แค่ได้กลับบ้าน แค่ได้อยู่เงียบๆ แค่ได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ มันเป็นช่วงเวลาที่หาอย่างอื่นมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยค่ะ เมื่อขุดเสร็จแล้วก็จะพักหน้าดินไว้สักวันสองวัน แล้วก็ให้หญ้ามันแห้งตายด้วยค่ะ แล้วถึงจะเอาเมล็ดมาลง เมล็ดที่เอามาลงก็จะมีผักสลัด พริกหยวก มะเขือเทศ ประมาณนี้ค่ะ จำไม่ได้หลายอย่างเหมือนกันที่เราใช้ในการทำอาหาร ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนเอาเมล็ดมาลง ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ต้องดูเหงื่อให้ดูเหงื่อ มาดูฝั่งคุณผู้ชายเขาทำอะไรคะเขาเล่นกับไฟอยู่นะคะ
หึ
นี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังจะเจาะรูในกล่องโฟมครับทำอะควาโปนิกครับผม
อันนั้นปลูกอะไรคะ
มีสองอันนี้ว่าจะปลูก ต้นที่มีผลคือต้น จะมีแตงกวา มี อะไรนะมะเขือเทศ แล้วก็มีพริก จะมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างในเป็นฝาใหญ่เป็นเพราะมันเป็นกล่องลึกถ้าเป็นต้นไม้ที่ออกผล เป็นผลพืชผลเนี่ยมันจะต้องใช้รากลึกหน่อยก็จะต้องเป็นพวก พริกมะเขือเออใช่มะเขือมะเขือม่วงมะเขือม่วงอันนั้นก็คือ จะทดลองดูว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็เท่าที่บอกว่าคือ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้กล่องอย่างน้อยสุดลึกประมาณ12นิ้วกล่องที่มีก็12นิ้วพอดี ลึกจากข้างในฝาถึงก้นของกล่องไม่ใช่ข้างนอกนะต้องดูที่ความสูงของข้างในไม่ใช่ข้างนอก <coughs> ครับผมแค่นั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวก็รอเวลา
โอเคครับ
set up เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะที่จะเซนซิทีฟกับสภาพอากาศมากๆเลย ยิ่งถ้าวันไหนแบบอากาศดีฝนตกหรือว่ามีลมพัดเย็นทั้งวันไม่ร้อนมากเนี่ย เราจะทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะเราจะสร้างสรรค์งานได้เราจะคิดงานออกเราจะรู้วิธีแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตคือมันจะโฟลว์มากๆเลยค่ะ <laughs> เรียกว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟกับสภาพอากาศก็ว่าได้คือเชื่อว่าหลายๆคนต้องเป็นนั่นแหละค่ะ แต่เราก็พยายามนะที่จะไม่ให้สิ่งเนี้ยมาเป็นเหมือน ข้อจำกัดในชีวิต คือเราก็พยายามที่จะสามารถสร้างสรรค์ได้ทุกที่ แต่ว่าคนยิ่งทำงานศิลปะ ยิ่งทำงานที่ต้องได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์น่ะ เราเชื่อว่า artist อะค่ะใช่ไหม จะต้อง <laughs> พึ่งพิงธรรมชาติ พึ่งพิงสภาพอากาศอยู่พอสมควร อย่างวันเนี้ยค่ะ ฝนตกใช่ไหมคะ เหมือนมีเสียงฝนเป็น ambient แล้ว โอ้โห มันมีความสุขมากๆ มันมีพลังสร้างสรรค์ มันเต็มไปด้วยแบบ อากา <sighs> พลังมหาศาลเลยคือพูดไปนี่เหมือนจะเวอร์นะแต่ว่าคนที่เป็นเหมือนกันแล้วว่าจะเข้าใจอารมณ์นี้อะค่ะ
สวยมากค่ะ แล้วฝนตกหยุดแล้วช่วยเพิ่มน้ำในดินให้แล้ว แล้วเราก็จะมาขุดต่อค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสอง เอ้ย 6 แปลงนะคะ เหนื่อยไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วค่ะ ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของพระอาทิตย์พระจันทร์ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ก็ให้ธรรมชาตินั่นนะคะ ช่วยดูแล ดินที่เรากำลังจะเอาเมล็ดผักเมล็ดดอกไม้มาปลูก แล้วก็รอเวลาที่เหมาะสมแล้วถึงจะเริ่มปลูกมันนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ